นี่เนาะทุกคนสิขึ้นเฮือนหลังนี้เด้อวันที่สิบสองนี่ ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วเนาะ อ่า ทาสีก็เสร็จแล้วเนาะทุกคนทำตอนนี้กำลังทำความสะอาดเนาะทุกคนเนาะ ไฟก็เหลือเอาแค่เหลือแค่จ้ำไฟใส่เนาะทุกคนระบบน้ำก็พร้อมแล้วเด้อ ทุกคน มาทุกคน สิพามาเบิ่ง อันวิธีต่อท่อน้ำบาดาล
บ่ เหมือนพามเบิ่งนี่กินเอ
<laughs> ลิงกินหนังวัว <laughs> ลิงกินหนังวัว <laughs>
อืม
นี่ อยู่ประเทศลาวฮะ เจาะโดยแบบเสรีภาพนะทุกคนเนาะ
เฮ็ดเองโลด
เจาะน้ำบาดาล
บ่ต้องย้านหยัง
อยู่ประเทศไทยนี่ต้องก็ขอได้นี่เนาะ
แม่น
หากที่เจาะน้ำบาดอกบาดาลเนี่ยต้องขอ แต่อยู่ประเทศลาวน่ะขอแต่มีเงินเนาะทุกคน
ขออย่างนี้นะ <laughs> ถอดดีๆได้
ขอแต่มีเงิน ให้รถมาเจาะก็คือแบบเจาะได้เลยเนาะทุกคน
ที่ถอดสั่นใช่ปะ
ตอนนี้ก็
ถอดยาวๆเลย
กำลังเอาท่อลงเนาะทุกคนนี่ ซื้อท่อมาเอาท่อลงจักเม็ดนะเจาะ
สามสิบแปด
ฮะ
สามสิบแปด
สามสิบแปดเมตร เจาะลงไปสามสิบแปดเมตรเนาะทุกคนหอดน้ำ แล้วก็สิตั้งไดเนาะทุกคนนี่ก็คือได ไดนี่ก็ซื้อในราคาเท่าใดนี่
พันเจ็ด
พันเจ็ดร้อยบาทของไทยวะ
อืม
ของไทยเนาะทุกคนเนี่ย
ได้นะ
Made in ไทยนะบอกเลยว่าไซนะ
เหียเหียลงน้ำจาง <laughs> จาง
บอนี่เด้มันกับเนี่ยโตไทยประเจอเลยนี่
ปั๊ม ไอแลนด์
ไทยแลนด์ นี่ทุกคน เตรียมสิขึ้นเฮือนหลังนี้เด้อทุกคนนี่ เตรียมสิขึ้นเฮือนหลังนี้มาเก็บรายละเอียด นี่ เฮือนเสียเพิ่นนะทุกคน อ่านเจ้าพองานเหมาเด้เนี่ย <laughs> เจ้าพองานเหมา
เหียยังเหียเหียหรือเหีย
<laughs> เหียแล้วตอนนี้เริ่มเสียแล้ว <laughs> นี่
เงินจิบยังแล้วนะ
อันนี้คืออันผูกอ่าเชือกเพื่อดึงท่อไว้เนาะทุกคนยันมันหลุดลงไป เพราะเราต้องเอาท่อลงไหล เอาลงบัดอันนี้บ่
แม่น
อันพี่สามสิบก็เอาลงนับกันนี่
ลงเบิดเลยพร้อมกันเลย
อืมนี่ทุกคน
ถอดอีก
อันนี้อันเชือกก็คือลงไปนำกันเลยบ่เชือก
อืม
มึงลิงก็เกาะแขะเกาะแอวแม่ไว้อยู่ลิง <laughs> เห็นยังก็บ่ได้
เอายังไงบัด
นี่ทุกคน ก็จะปล่อยลงเนาะทุกคน
เอาถอดมา
ปล่อยท่อลง อันนี้อันมันคืออีหยังมันมึง นี่
อันนี้หม่อง
เออ
น้ำ
มึงต่อท่อบ่
อืม
นี่ทุกคน
หม่อง
ป้าแม่บ่ได้ลิงน้อยตัวเดียว ตาเอ ตาเอ
ไม่ใช่ไปไหนล่ะ
นี่เออ เออลิงนี่ <laughs> เอายืนให้มันเที่ยงเด้อตกลงหันเด้อ เอออย่าย่างเด้อ นี่
หัวแตกหัวแตก อืมหัวแตกเลยลูกตกลง
นี่ทุกคน มาแม่จับ เอากาวใส่แล้วก็ทอมาซบบ่
อืม
กว่าสิพร้อมมันบ่แม่นของง่ายนะทุกคนล้านกว่าบาทแล้วยังบ่พออยู่ตอนนี้ เบิดน้ำมัน เบิดน้ำไอ้แล่นน้ำแล่นไอ้พวกแล่นน้ำเดินน้ำเดินอันนี้ก็หลายหลายพันเดือแล้วมั้งนี่ คะแนนรวมทั้งขาทางน้ำนี่ขาทางน้ำนี่ก็หกพันเนาะทุกคนหลายหมื่นกว่าแล้ว เฉพาะน้ำนี่ระบบน้ำนี่คือหมื่นกว่าบาทแล้วยังบ่ทันแล้วเนาะทุกคน นี่ก็เอาทอมาซบใส่เนาะทุกคน โอ้ยอย่าสั่นดิล่ะ
เร็วเลย เร็วเลย
ทุกคน
เออ
จับเด้อ
ไปเลย
นี่อันนี้ก็ท่าเก้าอีกอันนี้พี่สามสิบเนาะทุกคน
สามหา
ส่วน เออสามหาบ่
อืม
ส่วนเที่ยวใส่บางอย่างนี่พี่เสาหาเนาะ
สามหากับสามหา
หรือว่าพียี่สิบห้านั่นเองค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาอยู่ลาวก็ไม่ค่อยพูดไทยก็ไม่ค่อย เวลาพูดไทยก็จะตกลาวหน่อยนะคะ
อย่างรองเท้าฉันก็เรียกว่าเกิบ
นี่ทุกคน <laughs> รองเท้าก็เรียกว่าเกิบนะคะ
เก็บไข่เหรอ
เก็บเก็บ เก็บใครเก็บใคร
รองเท้าก็เรียกว่าเกิบ เกิบเหี่ยนะคะเวลาเกิบหายเกิบเสียเนาะโอ้ลูกอย่าอันนี้ที่ลูกนะนี่นี่นี่แม่ชีให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ลูก อันนี้คืออัน
อันนี้ได้ทาง
เดินเองเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดเองเลย
โอ้โห ก็อยู่กันแบบนี้แหละเนาะ
นี่ทุกคน ปกติก็เป็นคนนั้น
คนเนาะ
เอาทอมาซุปใส่เนาะทุกคนเนาะ เอิ้นว่าซุปบอล นี่
เอาเลย
ว่าวันที่สิบสองนี่สิขึ้นบ้านใหม่ของน้องสาวของสลาแล้วเนาะ
เอาชิบหายเดี๋ยวบุลง
นี่ทุกคน เหยียบเสือกไว้ <laughs> เวลานะเขาก็เอาอันนี้ลงไปในนี่เนาะแล้วก็มีเสือกลงไปนำ
เนี่ยบักจอยเห็ดนะได้เด้บาท <laughs> จับจับได้
นี่ทุกคน
มันม่อนหายบดี
เอาเสือกลงไปเวลามันมีปัญหาอย่างเขาจะได้ดึงเสือกขึ้นมานำเนาะทุกคนมันจะได้ดึงง่าย
นี่นะ
ก็สิเป็นขอต่อแบบนี้นะทุกคนแล้วก็เอาก้าวติดแล้วก็ต่อต่อลงไปแนวนี้เรื่อยๆเนาะ
จับเด้อ ตอนนี้ก็
ต่อลงไปเรื่อยๆเนาะทุกคนจนกว่าสิเบิดทอจักจักทอส่งนี่มานี่ อย่างละจักทอ
เจ็ดนะ
สาม
หกหกหกต่อนะอย่างละหกนะ
หกทออย่างละหกทอ
เห็นไม่หลุดได้
เพื่อต่อแล้วนี่ก็คืออัน
เดี๋ยวปุ๊ลงนะโก้ย
ต่อแล้วนี่คืออันก้าวเบิดแมันบ่
อืม
บ่แม่นเบิดย้อนหยังดอก
ดม
ดม
<laughs> เริ่มเนี่ยเริ่มสิเมาละ
<laughs> นี่ทุกคน มาทางนี้ก็เห็ดบันไดเนาะทุกคนพ่อใหญ่เสิร์ชก็พาออกมาจากกรุงเทพก็ย้อนเป็นห่วงบันไดนี่แหละ อืม มื้อนี้แล้วบ่พ่อใหญ่
อืม
มื้ออื่น <laughs> แค่จะบอกว่ามาเลยสิเฮ็ดฮอดยามมื้อคืน คือเมื่อแต่สี่โมงพู้น
เออมันยังมีเวลาหลายอยู่วะ
นี่ทุกคน แม่นบ่ อะไรติ นี่ทุกคน สิเตรียมขึ้นเลยเด้อวันที่สิบสองนี่ นี่นายสร้างเฮาก็อยู่นี่ มาแต่ผสมปูนเนาะนายสร้างเฮา คุมงาน <laughs> แหนทั้งงัวอยู่ทุกคน แหนทั้งงัวอยู่นี่โห แซ่บค่ะ บ่มีคำว่านอนอีกนะนี่ แซ่บพิงกี้วะ ก็สิคอยต่อลงไปแนวนี้เรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ จนกว่าสิหมดท่อนี่แหละ ท่อมันสามสิบแปดเมตรเนาะทุกคน ต่อลงไปเรื่อยๆจนกว่าสิหมดท่อนี่เนาะทุกคนเนาะ ที่สั่งมานี่ พออันเอาท่อลงไปหมดแล้วก็สิตั้งได้เนาะทุกคนนะก็สิ เริ่มเปิดน้ำแล้วบัดทีนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างพอแพตตี้ เดินไปแล้วเบิดแล้วเนาะเหลือแค่เอาแท่งขึ้นนี่ เดี๋ยวสิเอาแท่งขึ้นนี่เนาะทุกคนเนาะ
เออมัน
อ่าทุกคนบัดนี้ เอาลงเบิดแล้ว สิตั้งได้เลยเด้อบัดทีนี้
อันนี้ก็เตรียมพลังก่อน
โอ้ยอยากสั่นจังหน่อยเด้อ
อะไรจ้ะ
ต่อของของงอ ของงอแล้วแล้วก็เอาได้ตั้งเนาะทุกคน เอาได้ตั้งแล้วแล้วก็เตรียมเอาแท่งขึ้นเอาขึ้นมือนี้เลยบ่แท่ง
เบิ่งแน่ท่าน
มันเกินก็เลยตัดออกเนาะทุกคนเนาะ ใส่ขอ ขอต่อของอ อันนี้ของงอเนาะทุกคน เอาแล้วอย่านั่งบังดิล่ะเฮ้ย อ่ะโก้ย มานั่งบังเถอะ
ต้องเรากันปะอ่า กันเนาะ อ่า
ได้แล้วทุกคน
จับเลยนะ
ขั้นตอนนี้คือยอกน้ำขึ้นเนาะทุกคนว่ามันสิขึ้นบ่ ยังบ่ทันใส่ได้ยอกน้ำให้น้ำขึ้น ไปตาขึ้นอยู่บ่
บ่ขึ้นแสดงว่าน้ำบ่มี
ลองเนาะทุกคนเนาะ
เอาคือพืชแต่แท้
ว่า
มันติดตัวนั้นดิ
เฮ้ย
ฮัลโหลอันนี้อามาเบิดบ่เป็นเดือน
กะโลหยัง
อ๋อบ่ได้เอามาเลยเนาะ
ไปตาขึ้นอยู่บ่น้ำ
อ่ะติดอ่ะ เอานี่แหละตอนได้กล้าม
ยอกเบิ่งยอกเบิ่งว่าสิขึ้นบ่
อื้อหือ นักกับ
มันต้องสู้แม่นบ่ อืม
นี่แหละจะเห็นความลำบาก
เดี๋ยวที่ได้น้ำ ตอนนี้ได้น้ำ น้ำเรือ
พอน้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆมันก็เลยหนักแม่นบ่
อาจารย์ทูไปทูมาเชือกสิกาดเลย
ฮะ
เชือกทูไหม
เจ้าก็อย่าอันนั้นติละ
ไป
เจ้าก็
ไปเชือก
มันเข่งโพด
เสือกตุดลง
มันหนัก นี่น้ำเลยไหม
โอ้แนวนำขึ้นเต็มทอ
โอ๊ย เป็นสัตว์
อ่ะ
ฮะ
เฮ็ดได้ได้บ่เนี่ย
โยกรอดบัดนี้
เห็นหน้าก็ได้
พอสิปล่อยเสือกไว้
ถ้าถ้าถ้าสมัยตะกี้เขาหยอกสองคน
แฮงมัน <laughs> สมัยนี้อยู่คนเดียว
สมัยนี้โยกคนเดียวแล้วเนาะสมัยนี้
โอ้ยวะ
ให้อาจารย์ไปเปลี่ยน
ตายตายตาย
ให้เป็นอาจารย์ไปเปลี่ยนยอก เออแนวนี้แต่ว่า คน <laughs> คนหนึ่งนั่งให้กำลังใจบ่
กระพูดให้ดอก
อืม ใกล้แล้วใกล้สิออกขึ้นแล้ว
ขึ้นมาท้อ ขามือแห้ง
สามเจ็ดสแปดเมตรเลย
มันมันต้องเอาน้ำรองบ่บ่ได้เอาน้ำรองเนี่ยเนาะ
ตายตายตาย เหนื่อยก็ใช้นะ
เจ้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ว่ามันฉี่ชู
ใกล้แล้วมันบ่
ใกล้สิเบิดแห้งละ
<laughs> ใกล้แล้ว
หยุดก่อน พักก่อน
เอาแห้งก่อน
เออดึงเสือกไว้
อย่าไป
จิ๊บจิ๊บเนาะ
ลูกสาวหลานยิ้มให้เลย
จับกระถอย
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
หลุดปุ๊ดวะ
หนึ่ง สองหนึ่งสอง
มีกินน้ำแล้วมีกินน้ำแล้ว
ได้กินน้ำแล้ว
เออ นี่
นี่ ออกมาแล้วออกมาแล้วทุกคน
มาแล้ว
น้ำมาแล้วน้ำไหลไฟสว่างแล้ว
อะโค
น้ำไหลไฟสว่างแล้วทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันคือมันขึ้นแต่
ฮุบฮุบ
ออกอยู่ทอเดียวเนาะ
เอากระถอในเป็นถอมันบีบ
นี่ เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนบัดนี้ตั้งได้ได้เนาะบัดนี้
ไง
ยาเบิดละ
อยู่บ้านห้องบ่มีบ่
เจ้าแล้วยังบ่ได้ไปซื้อของเบิด
เนาะทุกคนบัดนี้ สร้างจำเป็นเนาะทุกคนเนาะ
ได้ต่อเบื้องหนึ่ง อย่ามันต่อส่วนหนึ่งเอา
นี่ ตัดท่อเพื่อสิต่อเขาได้เนาะทุกคนเนาะ
เป็นสามพันเหลือ
ดึงกันนะมาง่ายกว่า
มันเขามีอังบ่เลยเนาะ ไอ้ ประกอบนะทุกคน อืม ลูกก็อยากเลี้ยงคลิปก็อยากถ่าย เออโดยลูกโดยอืมอืม โอ้
พิงเอามาจุ๊บไม่พิง
กำลังประกอบเนาะทุกคนเนาะ อืม
ข่าวยัง
นี่ อืม กล่องเนาะทุกคน เฮ็ดหยังน้ำเอาต้องเอาเปิดน้ำใส่หยัง
รอน้ำ
รอน้ำให้ขึ้นบ่ รอน้ำให้น้ำขึ้นเนาะทุกคน กรอกน้ำใส่ก่อนให้น้ำขึ้นเนาะทุกคนเนาะ อ้าว
คอยเปิดคอยเปิดเออคอยเปิดเอา แห้งโคตร
นี่ทุกคน เอาเต็มนี่ก็พอเนาะทุกคนเนาะ เอาน้ำอ้อยน้ำนะบอกง่ายๆ นี่ทุกคนเอาแท่งขึ้นนะทุกคน
ขึ้นขึ้นขึ้นอย่ามันรุดขึ้น
ฮะ
เอาไอ้มันเลยมาทั้งหัวอีก
เอาแท่งขึ้นไปตั้งเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน
ตกใส่ควายขาดเสือก
เอา วางวางกันเด้อ ดึงปากดึงปาก
เอาขึ้นไปตั้งไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นต่อน้ำเข้าไปแล้วก็เปิดน้ำเขา แท่งน้ำนี่ก็พันลิตรเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนแล้วแหละเด้อ ถ่ายบ่ทันซ้ำ นี่นะ มื้อนี้แล้ว มื้อนี้นะ แล้ว แล้ว เอาของบ่ดอนคืออันสูงกว่าของเฮาอ่ะ
ยัง
อันนี้เหรอ
อ่ะ ลงไปต่ำ ได้เบิดนั่นแหละ
เฮาคือบ่เฮ็ดสูง
เป็นยัง
ๆอ้าวข้อยอยากเป็นคนสูง
เดี๋ยวเอาต่ำเตี้ยเลียดินบ่
อืม ได้เรียบร้อยเนาะทุกคน ผ่าน น้ำออกแล้วเนาะตอนน้ำมันบ่ค่อยแห้งเนาะทุกคนเนาะ อันนี้แห้งสุดหรอบ่
อืม อ๋อมันใหญ่นะ
พอมันใหญ่อ๋อมันคือขุ่นแท้
อ่ะน้ำที่ดินเนาะ
อ๋อมันออกใหม่ๆมันคือใส นี่ทุกคน ได้แล้วเด้อ ระบบน้ำ พร้อม เหลือแต่ระบบไฟเนาะทุกคนเนาะ ระบบน้ำคือพร้อมแล้ว นี่ทุกคนทำความสะอาดเรียบร้อยเลยเด้อ ล้างพืชแล้วเนาะ ไฟกะ เดินเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ระบบพื้นระบบไฟกะคือเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เอาไฟมาจั่มใส่เนาะ นี่ทุกคน ทำความสะอาดแล้ว อืม แผนกสีดคุณ แผนกถู
คนเมา
อันนี้บริเวณเฮือนครัวเนาะทุกคนเนาะ บริเวณเฮือนครัว อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะทุกคน ห้องน้ำสอง อันนี้เป็นเฮือนใหญ่ นี่
มันไม่มาเปียกเด้อจะพอวิ่งวางอยู่เด้อมันเปียกเด้อ
แผนกถูแผนกสีด ทำความสะอาด นี่เนาะทุกคนสิขึ้นเฮือนหลังนี้เด้อวันที่สิบสองนี่ ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วเนาะ อ่า ทาสีก็เสร็จแล้วเนาะทุกคนทำตอนนี้กำลังทำความสะอาดเนาะทุกคนเนาะ ไฟก็เหลือเอาแค่เหลือแค่จ้ำไฟใส่เนาะทุกคนระบบน้ำก็พร้อมแล้วเด้อ ทุกคน